การสื่อสารทางไกลทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับ โดยเฉพาะยิ่งในยุคที่ข้อมูลข่าวสารมีการแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันอย่างเสรีครับ เราสามารถพบเห็นการพูดคุยกัน แล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันได้ แม้จะอยู่คนละซีกโลกก็ตาม ซึ่งนั่นเป็นผลมาจากเทคโนโลยีที่มีพัฒนาการ แล้วก็มีหลายฝ่ายได้ให้ความสำคัญในด้านนี้อย่างจริงจังครับ สำหรับองค์กรธุรกิจนะครับ ความสำคัญของการสื่อสารทางไกลเป็นมากยิ่งกว่าการสื่อสารธรรมดาทั่วไปครับ เพราะว่าถ้าเราสามารถระดมความคิดและมันสมองได้จากทุกส่วนในระยะเวลาอันสั้น นั้นย่อมหมายถึงว่าคุณกำลังได้เปรียบคู่แข่งบนเส้นทางธุรกิจของคุณครับ เมื่อเทคโนโลยีและความต้องการทางธุรกิจมาบรรจบกันจึงเกิดเป็นโซลูชันการประชุมทางไกลเสมือนคุณภาพสูง หรือที่เรียกว่า Telepresence ครับ ซึ่งวันนี้ผมและ Human Network จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกันครับ Cisco Telepresence เป็นระบบการประชุมทางไกลในลักษณะเสมือนจริงทั้งภาพและเสียงผ่านเครือข่ายครับ แม้อยู่ต่างที่ก็เหมือนการพูดคุยปกติ ซึ่งทำงานบนระบบวิดีโอความละเอียดสูง สร้างประสบการณ์ที่แตกต่างในการสนทนาที่มากกว่า video conference ทั่วไป โดยมี Cisco Telepresence Manager ซึ่งจะเชื่อมโยงฐานข้อมูล ทั้งเบอร์ติดต่อ อีเมล ของผู้เกี่ยวข้องไว้ทั้งหมด เมื่อถึงเวลานัดหมาย ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่าน Calendar Software และเริ่มสนทนาได้ด้วยการกดปุ่มเพียงปุ่มเดียวครับ ข้อดีของการสื่อสารทางไกลที่มีประสิทธิภาพนั้นมีหลายอย่างด้วยกันครับ ตั้งแต่ประหยัดค่าใช้จ่าย เป็นหนึ่งในแนวทางช่วยโลกลดคาร์บอน เพราะไม่มีการเดินทาง ให้ความต่อเนื่องและน่าเชื่อถือในการดำเนินธุรกิจ การสื่อสารกับลูกค้า คู่ค้า หรือเพื่อนร่วมงาน ส่งผลให้เกิดการตัดสินใจที่รวดเร็วครับ บนโลกที่การเชื่อมต่อเป็นหนึ่งเดียวกันมากขึ้น การสื่อสารและความร่วมมือกันถือเป็นสิ่งสำคัญครับ ไม่เพียงแค่ผู้คนและบริษัทต่างๆเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงในระดับประเทศด้วยครับ Cisco ได้มีการมอบโซลูชัน Telepresence ให้กับรัฐบาลใน ห้า ประเทศ ได้แก่ อียิปต์ จอร์แดน เลบานอน ตุรกี และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เพื่อเป็นเครื่องมือในการสื่อสาร ยกระดับความร่วมมือภายในประเทศและระหว่างประเทศ รวมถึงส่งเสริมโครงสร้างพื้นฐานทางด้าน ไอ ซี ที ที่มีบทบาทสำคัญต่อเศรษฐกิจ ก่อให้เกิดการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด อันนำมาซึ่งหนทางใหม่ๆในการปรับปรุงการดำเนินชีวิต และโอกาสสำหรับพลเมืองของประเทศเหล่านั้นครับ การอภิปรายระดับโลกในหัวข้อโลกเสมือนจริงของทาง ซี เอ็น เอ็น ในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาก็ได้มีการนำเอาโซลูชันนี้ไปใช้งานเช่นเดียวกันครับ โดยเป็นการเชื่อมต่อระหว่างนิวยอร์กไปยังสิงคโปร์ซึ่งกินเวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครับ โดยจิมมี่เวลส์ผู้ก่อตั้ง Wikipedia และ Wikia หนึ่งในผู้เข้าร่วมการเสวนาในครั้งนี้กล่าวว่า มันเหมือนกับว่าผมกำลังอยู่ในห้องประชุมนั้นจริงๆ เป็นครั้งแรกที่ผมสามารถอยู่ในสถานที่สองแห่งได้ในเวลาเดียวกัน นับเป็นการใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานอย่างเป็นรูปธรรมครับ สำหรับอุปกรณ์ที่อยู่ในโซลูชันนี้มีหลายส่วนด้วยกันครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามจำนวนของผู้ร่วมประชุม ตั้งแต่ผู้ใช้ หนึ่ง หรือ สอง คนไปจนถึง สิบแปด คน ประกอบด้วยซอฟต์แวร์จัดการ Multi-Point Switching และ Cisco Unified Communication Manager ที่ขาดไม่ได้ก็คือจอพลาสมาความละเอียดสูง หนึ่งพันแปดสิบ พี ขนาด หกสิบห้า นิ้ว กล้อง High Definition โทรศัพท์ วี โอ ไอ พี มีฟังก์ชันในการจัดตารางนัดหมาย รายงานและบันทึกการประชุม การแลกเปลี่ยนข้อมูล ซึ่งสามารถนำไปปรับใช้ในธุรกิจได้มากมายครับ ต้องบอกครับว่าพัฒนาการที่ไม่หยุดนิ่งได้สร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้กับชีวิตของเราอยู่ตลอดเวลาครับ และเราก็คงไม่สามารถบอกได้ครับว่าในอนาคตอันใกล้นี้จะมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นบ้าง แต่เมื่อถึงเวลานั้นผมและ Welcome to the Human Network จะกลับมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ทราบกันอย่างแน่นอนครับ